โลกธุรกิจทุกวันนี้การแข่งขันเปลี่ยนจากปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นปลาเร็วกินปลาช้า องค์กรชั้นนำได้หันมาใช้กลยุทธ์ต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ ในขณะที่ความต้องการแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากจำนวนนักพัฒนาที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะตอบโจทย์ความต้องการทางธุรกิจ จึงได้เกิดนวัตกรรมด้านการพัฒนาแอปพลิเคชันที่กำลังเปลี่ยนโลกคือ Low Code Mendix เป็น Low Code Platform ที่พัฒนาแอปพลิเคชันโดยไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นการพัฒนาโปรแกรมแบบเริ่มต้นจากศูนย์ทุกครั้ง โดยการเขียนโค้ดเป็นหมื่นบรรทัดเพื่อให้เกิดคำสั่งในโปรแกรม Mendix Low Code เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ลดความยุ่งยากได้แอปพลิเคชันที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์ทางธุรกิจได้ในเวลาอันรวดเร็วกว่าการเขียนโปรแกรมแบบ High Code หกถึงสิบ เท่า รูปแบบการพัฒนาเปลี่ยนจาก High Code ที่ต้องอาศัยความเข้าใจในเทคนิคการเขียนโค้ดเป็นการใช้ Mendix Low Code Platform ที่เน้นหลักการออกแบบและความเข้าใจความต้องการของธุรกิจ สามารถพัฒนาได้ทั้งเว็บ Responsive Application และ Mobile Application ในปัจจุบันการทำธุรกิจต้องแข่งกับเวลา Time to Market จึงเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งความง่ายในการพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย Mendix แทนการพัฒนาแบบ High Code ส่งผลให้ผู้พัฒนาสามารถใช้เวลากับสิ่งที่มีความสำคัญ และกำหนดคุณภาพของแอปพลิเคชัน เช่น การเก็บข้อมูล ทำความเข้าใจกับความต้องการของธุรกิจ และทดสอบระบบร่วมกับผู้ใช้งานจริง แทนที่จะต้องใช้เวลาในการเขียนโค้ด และตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของโค้ด การนำ Mendix Low Code Platform มาใช้ในองค์กรทำให้ผู้ใช้งานทั่วไปที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการเขียนโค้ด สามารถเรียนรู้และพัฒนาแอปพลิเคชันได้ด้วยตนเอง ความรวดเร็วของการพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย Mendix Low Code Platform มาจากการเขียนโค้ดน้อยลง โดยใช้รูปแบบ Microflow แทน ซึ่งสามารถสร้างชุดคำสั่งโดยการ drag and drop และเชื่อมโยงคำสั่งต่างๆ เข้าด้วยกัน จนออกมาเป็น flow ที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้พัฒนาที่ไม่มีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมมาก่อน นอกจากนั้น Mendix Low Code Platform ยังมีฟังก์ชันที่ช่วยให้การพัฒนาแอปพลิเคชัน สะดวก รวดเร็ว และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เช่น การทำ Testing อัตโนมัติ โดยการนำระบบ เอ ไอ มาช่วยแนะนำการเขียนคำสั่งถัดไปตลอดกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชัน รวมถึงการตรวจสอบหา Error ส่งผลให้มีโอกาสเกิด Error น้อยกว่าการพัฒนาแบบดั้งเดิม และมีการตรวจสอบขั้นตอนการนำระบบขึ้นใช้งานบนคลาวด์เป็นต้น ในด้านของความปลอดภัย Mendix Low Code Platform ได้รับ Certificate รับรองความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลในด้านต่างๆ เช่น ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง และอื่นๆ อีกมากมาย และเหตุผลเหล่านี้ทำให้องค์กรชั้นนำเลือกใช้ Mendix Low Code Platform ในการทำ Digital Transformation เพื่ออนาคตในการพัฒนาองค์กร เพื่อรับมือกับการแข่งขันที่สูงขึ้นได้อย่างยั่งยืน แพลตฟอร์มแห่งโลกอนาคต Mendix Go Make It the Trusted App Builder.